NocNoc
สวัสดีครับ พบกับผมโจภานุพลนะครับกับรายการพ่อบ้าน 5 ดาวโดย NocNoc นะครับรายการที่จะมองหาวัสดุเหลือใช้หรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเอามาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานที่เรียกว่าจะทำให้บ้านคุณดูมีสไตล์แบบที่คุณชื่นชอบ อย่างเช่นวันนี้ผมไป เจอต้นไม้มา สวยดีเอามาตั้งที่บ้านน่าจะดูดี เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีกระถางใช่ไหมเป็นกระถางสีดำที่ซื้อมาจากร้านเลยใช่ไหมครับบางคนอาจจะมีกระถางที่สวยๆอยู่แล้วก็มาเปลี่ยนกระถางได้แต่ถ้าเกิดผมไม่มีล่ะผมจะทำยังไงง่ายมากนี่ครับ กระป๋องอลูมิเนียมสักหนึ่งอันอาจจะเป็นปลาทูน่ากระป๋องถั่วกระป๋องสับปะรดกระป๋องอะไรก็ได้เจาะฝาให้เรียบร้อยเอามาวาง แม่ มันดูไม่มีอะไรเท่าไหร่ มันดูเป็นแนว industrial เกินไปวันนี้มีอุปกรณ์ทำให้มันดูแบบดีนิดนึงเดี๋ยวมาดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ แต่งเติมความสดชื่นให้กับบ้านด้วยต้นไม้ขนาดเล็กในกระถางที่ตกแต่งด้วยไม้หนีบผ้าหลากหลายสไตล์ให้บ้านสดใสได้ทุกวันครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือกระป๋องขนาดต่างๆไม้หนีบผ้าและต้นไม้สำหรับตกแต่งครับ ที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้หนีบผ้าไม้แต่จะมี2แบบแบบอันเล็กกับอันใหญ่พอทำออกมาหนีบรวมๆในกระป๋องตรงนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็น feel เหมือนกับแบบเป็นไม้ๆหน่อย ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงอันนี้ผมมีตัวอย่างก็คือเดี๋ยวผมจะลองหนีบแบบยาวอันเดียวเลยทั้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวไปทาสีแต่ส่วนอีกอันนึง หนีบแบบยาวสลับกับสั้นสลับกันไปมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้หนีบอันยาวไว้อันนึงหนีบอันสั้นไว้อันนึง หนีบอันยาวต่อสลับไปสลับมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมเลือกขนาดของกระป๋องกับขนาดของไม้หนีบผ้าแล้วก็ตัวต้นไม้ที่เราซื้อมาให้เหมาะสมกันโอเค เสร็จเรียบร้อยง่ายๆเลยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองเอาต้นไม้มาวางดูนะครับ โอ้ เอาละง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเกิด ทาสีออกมาแล้วจะออกมาเป็นยังไงบรรยากาศ work from home ที่เคร่งเครียดก็ผ่อนคลายได้ด้วยสีเขียวของต้นไม้และกระถางสวยๆสุดคูลแบบนี้ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยขออนุญาต เพิ่มความโดดเด่นให้มันเห็นชัดยิ่งขึ้นนี่ วางตรงนี้จะบอกว่า โต๊ะ ปรับระดับไฟฟ้าตรงนี้นะครับขอขอบคุณด้วยสำหรับ Bewell นะครับที่ให้เรามาได้ใช้งานสะดวกสบายแบบนี้และที่สำคัญคือนี่โต๊ะตรงนี้นอกจากผมจะนั่งทำงานได้เอามาเป็นโต๊ะวางกาแฟประชุมคุยงานอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับผมนี่แล้วก็มี ชิ้นงานน่ารักน่ารักสวยๆ วางอยู่แบบนี้ ก็อย่าลืมใครที่ชื่นชอบชื่นชมในการประดิษฐ์ หรือมองหาวัสดุที่อยู่รอบๆตัวเอามาทำเป็นชิ้นงานตกแต่งบ้านสวยๆ อย่าลืมครับมาหาแรงบันดาลใจได้เลยที่นี่กับรายการพ่อบ้าน 5 ดาวโดย NocNoc นะครับผมเอาละวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อน แต่อย่าลืม NocNoc เคาะจบทุกเรื่องบ้านไปแล้วครับ สวัสดีครับ
NocNoc.